อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินัยดะฮลัน พาพวกเรามาชิมอาหารฮาลาลมาทำอาหารฮาลาล แล้วก็มาดูวิธีการทำ วันนี้ผมอยู่ที่ มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ นะครับคณะเทคโนโลยี คหกรรมศาสตร์ ภาควิชาเทคโนโลยีการอาหารและโภชนาการ นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากอาจารย์ของทั้งภาควิชาทั้งสองท่านนะครับท่านแรกเนี่ยอยู่ที่ซ้ายมือผม ท่านอาจารย์วรพร คำแป้น
สวัสดีค่ะ
นะครับหรืออาจารย์แอล อาจารย์ท่านที่สองได้แก่อาจารย์ชัยานิตพรหมเวช พรหมเพศ
สวัสดีค่ะ
ครับ ทั้งสองท่านเนี่ยจะมาช่วย เราในเรื่องของการ แนะนำอาหาร วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของอาหารไทยฮาลาลหลายคนชอบถามนะครับ เวลาผมไปบรรยายที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย นะฮะ อพอบอกว่าอาจารย์วินัยดะฮลันมาเตรียมอาหาร ฮาลาลให้อาจารย์วินัยดะฮลันด้วยสิ่งที่ผมจะได้รับทุกครั้งนะครับในทุกงานคือข้าวหมกไก่ นะฮะบางที่นั้นก็จะเติมซุปหางวัวให้ด้วยนะเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าดรวินัยดะฮลันไปรับประทานอาหารที่ไหนเนี่ย เป็นข้าวหมกไก่ตลอดคือถ้าสมมุติว่า จะเป็นอาหารฮาลาล จะต้องเป็นอาหารอาหรับหรือไม่ก็อาหารอินเดียจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ อาหารฮาลาลนั้นคืออาหาร ที่ไม่ใช่อาหารมุสลิม หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าอาหารฮาลาลนั้นคืออาหารมุสลิม มุสลิมนั่นก็หมายถึงเรื่องของวัฒนธรรมอิสลาม นะฮะอาหารฮาลาลคืออาหารอะไรก็ได้ที่มุสลิมบริโภคได้ นะฮะแต่ว่าฮาลาลอย่างเดียวไม่พอครับนะฮะในอัลกุรอานได้บอกไว้ชัดเจน ยาอัยยูฮันนาสุกุลูมิมมาฟิลอาร์ดิฮาลาลันตอยิบัน โอ้มวลมนุษย์ จงเลือกบริโภคอาหารที่ฮาลาลและตอยิบ ตอยิบนั้นหมายถึงอาหารที่ดีอาหารที่มีคุณภาพนะฮะอาหารที่บริสุทธิ์สะอาด อาหารที่ถูกสุขอนามัยอาหารที่ถูกหลักโภชนาการคำว่าตอยิบนี่กว้าง นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาครบถ้วนเลยนะครับแต่ว่าอีกประโยคนึงที่พวกเราไม่ควรจะลืมนะครับวะลาตัตบิอูคุตุวาติชัยตอน นะฮะจงอย่าเดินตามรอยเท้าของชัยฏอนชัยฏอนวันนี้ไม่ใช่อิบลิสชัยฏอนวันนี้ไม่ใช่ซาตานชัยฏอนวันนี้คือความรู้ที่ไม่ถูกต้องชัยฏอนวันนี้คือเทคโนโลยีอาหารที่มีการปนเปื้อนสิ่งที่ฮารอมเข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะมาคุยกันแล้วก็อย่าไปเดินตามรอยเท้าชัยฏอน นะฮะวะลาตัตบิอุตุวาติชัยตอนนะอินนะฮูละกุมอะดูบุมมะบินแท้จริงมันคือศัตรูที่ชัดเจนของพวกเจ้าเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเดินตามไปแสดงว่าเราเนี่ยออกไปนอกแนวทางละวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของอาการทำอาหารไทยฮาลาลก่อนที่เราจะได้ชมเสน่ห์ปลายจวักของสาวไทย นะครับเรื่องของโภชนาการอาหารไทยเรื่องของครัวไทยซึ่งมีคุณค่าอย่างยิ่งเลยนะครับอขอให้เราพักกันสักครู่ครับ กลับมาพบกับพวกเราในช่วงของเข้าครัวฮาลาล นะครับวันนี้เนี่ย ทางรายการก็มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งในการที่จะนำนำเสนอเรื่องของการแกะสลัก ผักและผลไม้นะครับในวันนี้จะเป็นเรื่องของผลไม้นะครับซึ่งเป็นศิลปะไทยที่หาได้ยากนะครับเดินทางมาทั่วโลกแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยนะว่าประเทศไทยนั้นเด่นที่สุดไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่มีการแกะสลักแต่ว่าสวยงามชดช้อยขนาดนี้มีประเทศไทยเป็นประเทศเดียวนะครับอาจารย์วรพรจะได้นำเสนอเรื่องของวิธีการแกะสลัก ผลไม้ให้พวกเราได้ดู
ค่ะ
นะฮะทำไมเป็นเรื่องของฮาลาลผมก็อยากจะได้บอกนะครับว่าจริงๆแล้วฮาลาลนั้นอะไรก็ได้
ค่ะ
ผักผลไม้นั้นเป็นฮาลาลที่เราเรียกกันว่า ฮาลาลฮาลาลหมายความว่า มันฮาลาลของมันอยู่ละ นะฮะหมายความว่าถ้าไม่มีพิษนะในกรณีของผักเนี่ยถ้ามีสารพิษให้เอาสารพิษออก
ค่ะ
นะก็ถือว่าฮาลาลนะถ้าไม่มีสารพิษเราทำความสะอาดเพื่อที่จะกำจัดสิ่งที่เป็นสิ่งสกปรกนี้ออกนะเพราะฉะนั้นอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะ
โอ้ อาจารย์แกะ
สาธิตให้เราได้ดูอาจารย์ชยานิตก็จะได้
ค่ะ
ค่ะ
แนะนำนะครับ
ค่ะ
ฮะ
จริงๆงานแกะสลักก็เป็นวัฒนธรรมไทยของเรามายาวนานนะคะ แล้วเราก็ นำศิลปะเนี้ยมาจัดตกแต่งโต๊ะอาหารหรือจานอาหาร
ครับ
ทีนี้อย่างเกี่ยวข้องกับอาหารอาลานอาจารย์น่าจะว่าเอออาหารอาลานก็คืออาหารไทยใช่ไหมคะอาหารไทยก็เป็นอาหารอาลาน
ใช่อาหารฮาลาลนี่คืออาหารทุกอย่างถ้าสมมุติว่า
นะคะ อาหาร
บริโภคได้ นะฮะมีความสะอาด
แล้วไม่มีพิษ ค่ะ
นะคือในในในหลักการเนี่ยในกรณีของผักผลไม้นั้นเนี่ยนะครับผักผลไม้เป็น อ่าเป็นฮาลาลอยู่โดยธรรมชาติของมันอยู่ละ
ค่ะ
คือรับประทานได้แต่ว่าใน เนื่องจากฮาลาลนั้นเนี่ยจะต้องมีเรื่องของตอยิบเรื่องมีความความปลอดภัยปนเข้ามาด้วยฮาลาลนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องขจัดสิ่งที่เป็นสิ่งสกปรก
อ่าค่ะ
ในหลักศาสนาอิสลามออกนะสิ่งที่พวกเรามองว่าสกปรกเนี่ยอิสลามมองว่าสกปรกเช่นเดียวกันนะ
ค่ะ ค่ะ
พวกโคลนพวกดินนะฮะทั้งหลาย
ที่ติดมากับผักผลไม้ทุกอย่างค่ะ
พวกมูลผัก นะพวกปุ๋ยยาฆ่าแมลงเนี่ย
ค่ะ
เอาออกนะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าในผักผลไม้มีสารพิษอยู่ นะอย่างเช่นในหัวมันสำปะหลังเนี่ยถ้ามัน
อ่าค่ะค่ะ
มันอ่อนนะฮะเกินไปเนี่ยนะครับในกรณีแบบนั้นมีพวกสารไซยาไนด์นี่เราต้องเอาออก
ค่ะ อืมต้องออก
ต้องต้องมีกระบวนการที่เราจะต้องมีความเข้าใจ
ต้องปลอดสารพิษ
ต้องปลอดสารพิษ
ทานแล้วคือต้องไม่ไปโทษต่อร่างกายนะคะต้องสะอาด
ใช่ใช่ สะอาด
เพราะนั้นก็เคยเรียนเนี่ยเป็นอาหารอาหารนี่คือกับร่างกายแต่เราก็เลยเอ๊ะอาหารอาลานน่าจะเป็นอาหารที่เป็นอาหารใจด้วยนะอาหารตาเราก็เลยนำไอ้แกะสลักมาเสริมตรงอาหารอาลาน
ครับ ครับ
นะคะ
นะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการแกะสลักในเรื่องของศิลปะอิสลามไม่ชอบศิลปะ
ค่ะ อ่า
นะในโลกมุสลิมเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่างานมันมันจะชดช้อยเช่นเดียวกันเนี่ยไทยกับอิสลามนี่ไม่ได้แตกต่างกันเลยอันนี้นี่สิ่งที่อาจารย์วรพรอาจารย์แอลนี่กำลังแกะสลักเลยเราจะเห็นเนี่ยนะครับว่ามีดที่ใช้ในการแกะสลักนี่มีอยู่หลายแบบ
อ๋อใช่ อ่าค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นมีด
อันนี้มีดปอกนะคะ
อ่า อ่ามีดปอก
มีดปอก
นะครับมีดปอก
แล้วก็มี
ก็จะใหญ่หน่อยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นมีด
มีดคว้านค่ะ
มีดคว้าน นะฮะ
อันนี้เช่นเราคว้านเงาะนะคะ
ใช้ใช้มีดลักษณะแบบนี้นะครับถ้า
ค่ะ ค่ะคว้านลิ้นจี่
ถ้ามีดคว้านก็จะต้อง
ที่มีความโค้งหน่อยนะคะอาจารย์
อมีความโค้งนะฮะอันนี้จะได้เจาะเข้าไปด้านในใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็โค้งตามเมล็ด
นะฮะ
ตามรูปทรงของเมล็ด
นะครับและนี่เป็น
อันนี้มีดแกะสลักก็ได้คว้านก็ได้นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นฝึกหัดการแกะสลักมีดนี้จะตรงนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีมีความเชี่ยวชาญเนี่ยก็จะมีเหมือนเราจับพู่กันนะตวัดไปพู่กันได้อันนี้เรามีความเชี่ยวชาญในการโค้งด้วยมือเรา
แกะสลัก คว้านก็ได้ อ๋อ ครับ ฮะ ครับ ฮะ
แต่นี่ยังโค้งด้วยมีดนะคะ
ครับ
อ่านะคะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นนี่หมายความว่ามือเราจะต้อง
โค้งด้วยมือเรา โค้งค่ะ
อ่อนไหวด้วย
ค่ะ
นะสิ่งที่อาจารย์ได้ทำเนี่ยจะเห็นนะครับว่าในกรณีของผักผลไม้เนี่ยในในเชิงโภชนาการนะฮะจริงๆแล้วเรากินเนื้อด้านด้านในนะเนื้อด้านในเราเรากินนะฮะ
ต้อง อ่า ค่ะ
ส่วนใหญ่นี่เราไม่ได้กินเปลือกไม่ได้กินเปลือกแต่ว่าในเรื่องของโภชนาการเนี่ยจริงๆแล้วในเปลือกด้านในมันก็จะมีคุณค่า
ค่ะ อ่าค่ะ
ของมันอยู่นะบางครั้งบางคราวนี่เราตัดทิ้งหมดเลยผลไม้แบบนี้เนี่ยเราตัดเราคว้านเราแกะสลักแล้วก็มันจะมีส่วนเปลือกหลงเหลืออยู่หน่อยเพื่อให้มันเกิดความสวยงามของสีสัน
ค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ
นะไอ้ตรงส่วนเปลือกเนี่ยมันจะมีความแตกต่างในเรื่องของสารโภชนาการ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
มีส่วนของใยอาหารมากขึ้นนะมีส่วนของวิตามินก็จะอยู่ด้านใน
อ๋อค่ะ
นะเพราะนั้นเนี่ยไอ้คุณค่าที่แตกต่างกันระหว่างเปลือกกับระหว่างเนื้ออาหารนั้นน่ะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้กรณีของการรับประทานอาหารเป็นลักษณะของผลไม้แกะสลักเนี่ยได้สารอาหารเพิ่มเติมไปด้วยนะ
จะได้คุณ ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บางครั้งบางคราวนี่เราลืมนึกถึงนอกเหนือจาก ผลไม้ที่เราแกะสลักแล้วนี่ผักเราก็แกะได้
อ่ะผักแขกได้อย่างเช่นอย่างใบแตงร้านเนี่ยนะคะเราจัดตกแต่งจานแล้วพอรับประทานอย่างที่อาจารย์บอกว่า
ฮะ ครับครับ
เราจะหลงเหลือเปลือกหรือเนื้อบางส่วน
อืม ใช่
หลังจากที่เราล้างให้สะอาดแล้วเห็นไหมคะ
ฮะ ครับครับ
เราก็ไปจัดเสิร์ฟในจานอาหารและทาน ทานคู่กับอาหารคาว
ครับ
นะคะ
ครับ
หรือแครอทก็เช่นเดียวกันนะคะอาหารร้านมีข้อยกเว้นเรื่องเรื่องเนื้อสัตว์ไหมคะอาจารย์ว่า
เอ่อ ฮะ ครับอาหารฮาลาลเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเอ่อเอ่อทุกอย่างเนี่ยจะต้องเป็นที่อนุมัติ
จะต้องไม่มีการปนเปื้อน
นะจะมีเนื้อสัตว์อยู่หลายชนิด
ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่อนุมัติอย่างเช่นเนื้อสุกรเราก็ทราบกันดีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเนื้อสัตว์ที่ไม่ได้เชือดตามหลักการในศาสนาอิสลาม
อ๋อเช่นไก่ที่ไม่ได้เชือดตามหลัก
นะฮะ ไก่ไม่ได้เชือด
ค่ะ
ไก่นั่นนะฮาลาลอยู่แล้วนะฮะแต่
ไก่อาลานอยู่แล้วแต่
แต่ว่าต้องเชือดเพราะนั้นเขาเลยเรียกกันว่า
การเชือด
ฮาลาลซาบีฮะ
อ่า
ฮาลาลซาบีฮะอย่างนี้นี่ฮาลาลฮาลาล ปลาทะเลนี่ฮาลาลฮาลาลก็หมายความว่ามันฮาลาลในตัวของมันอยู่ละ
อาลานในตัวของมัน
แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำก็คือทำให้เป็นฮาลาลต่อยิบ
อ
คือฮาลาลแล้วก็ดีด้วย
ืม แล้วก็ดีด้วยปราศจากเชื้อโรค
นะฮาลาลฮาลาลทำให้เป็นฮาลาลต่อยิบ
อืม
แต่ถ้าไก่เนี่ยมันฮาลาลซาบีฮะ
อ
ฮาลาลซาบีฮะอาจจะยุ่งยากสำหรับอาจารย์นิดหน่อยนะครับฮาลาลซาบีฮะก็คือต้องเอาไปเชือดตามหลักการในศาสนาอิสลามก่อน
ืม ค่ะ
เพื่อทำให้มันเป็นฮาลาลฮาลาล
อ่า
อ่ามันมันเป็นฮาลาลซาบีฮะทำให้เป็นฮาลาลฮาลาล
อาลานอาลาน
แล้วก็เวลากระบวนการเตรียมก็ทำให้มันถูกสุขอนามัยทำให้สะอาดก็เป็นฮาลาล ต่อยิบ
ต่อยิบ
นะฮะ เรื่องของการทำอาหารฮาลาลไม่ยาก จัดอาหาร
ค่ะ
วัตถุดิบอะไรต่างๆให้ถูกต้องมีความเข้าใจในเรื่องของหลักการในศาสนาอิสลามหน่อยเน้นเรื่องความสะอาด
ค่ะ ค่ะ
กรณีอย่างนี้เนี่ยก่อนที่อาจารย์จะ เอามาใช้เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่สังเกตจากที่ท่านอาจารย์วรพรอาจารย์แอลทำเนี่ย
ค่ะ
นอกเหนือจากเรื่องของ ความสวยงาม
ค่ะ
ความสะอาดแล้วนี่นะฮะ เวลาเวลาอาจารย์เลือกแตงโมมาเนี่ย จำเป็นที่จะต้องเป็นแตงโมที่รูปสวย ได้รูปถูกไหมครับ
ค่ะได้รูปค่ะ
นะเบี้ยวบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวไม่เอา ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
อันเนี้ย อันนี้เป็นเรื่องของความสวยงามอิสลามก็เน้นเรื่องความสวยงาม
อืมค่ะ
นะความเป็นระเบียบ นะฮะเพราะนั้นเนี่ยหลักการตรงด้านนี้นี่นอกเหนือจากจะเป็น อาหารไทยฮาลาลแล้วนี่นะครับ นะฮะมันก็ยังแสดงให้เห็นถึงเรื่องของศิลปะ ต่างๆนะฮะอันนี้อาจารย์ได้ ดอกเป็นดอกอะไรครับอาจารย์ครับ
อันนี้เป็นดอกกุหลาบแปลงอะค่ะ
อ่าเป็นดอกกุหลาบนะฮะเพราะนั้นจะเห็นได้ว่ามี ส่วนของอ่าสีขาว
ค่ะ
ขาวเขียวอ่อนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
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 ปนอยู่ซึ่งมันจะทำให้ดูสวยงามขึ้นในครัวทั่วไปเวลาเขาอยู่ในครัวเนี่ยเขาก็จะใส่หมวก
อ่าค่ะ
ใช่ไหมฮะใส่หมวกเพื่อกันกันไรผมกันผมไม่ให้หล่นลงมา
ใส่หมวก กันไรผมหล่นลงไปค่ะ
นะฮะกันไม่ให้สิ่งสกปรกนะฮะพวกนี้ก็จะเป็นพวกอันตรายทาง กายภาพ
ค่ะ
นะพวก เศษเล็บ
อ่า
นะจะเห็นได้ว่า เล็บนี้ต้องตัดสั้นเวลาทำอาหารนะฮะไม่มีขี้เล็บความสะอาดของมือ
ใช่ โชว์ได้นะคะ
ต้องต้องต้องล้างมือก่อนเนี่ยอันนี้นี่แสดงให้เห็น
โชว์ได้นะคะเล็บ
นะครับว่าเป็นมือโปรที่ทำอาหารจริงๆ นะบางคนนี่เล็บยาวเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วแต่งเล็บอีกต่างหาก
แถมยังทาเล็บด้วยนะคะ
ทาเล็บแต่งเล็บ
อืม
ในลักษณะแบบนั้นเนี่ยไม่ถูกต้อง นะฮะอันนี้นี่เรื่องของความสะอาดนั้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเวลาเขาใส่หมวกนี่มีคนถาม
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าไม่ใส่หมวกคลุมฮิญาบได้ไหม
อ่าได้ไหมคะ
อ่า ได้เลย ผมนี่จะตอบได้เลยเนี่ยผมเคยไปตอบอย่างนี้ว่าเวลาทำอาหารนี่นะครับ กรณีของมุสลิมะหรือว่าผู้หญิงที่เป็นมุสลิมเนี่ย
ค่ะ
จะยิ่งง่ายใหญ่เลยเขาใส่เขาใส่ผ้าคลุมฮิญาบ
ใส่ อีหยาบนะคะอืม
นะผ้าฮิญาบนะฮะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ใส่หมวกกอปียอ
อ
ได้เลืย
ม
ทำอย่างนั้นเนี่ยในลักษณะแบบนั้นก็ได้เพราะอะไรครับเพราะว่ามันจะสะอาดและก็มันจะกันไรผม
อ๋อ
วัตถุประสงค์ของการคลุมฮิญาบอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะนอกเหนือจากเป็นเรื่องของวัฒนธรรมของ
กันร้อนอ๋อเหรอคะ
อิสลามแล้วเนี่ย เวลาเขาละหมาด
อ๋อ
นะฮะละหมาดนี่ไม่ให้ผมเนี่ยลงมาปลกหน้าผากไม่ให้อะไรต่ออะไรนะครับดูเรื่องของความสะอาดนะฮะครับ
อืม อาจารย์ครับอ่าผักผลไม้เนี่ยอืม มีข้อห้ามอะไรไหมคะในของอาร้านหรือว่าหรือว่าทานได้ทุกชนิดเลยนะคะ
ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าผักผลไม้นั้นเนี่ยมันเป็นโดยธรรมชาติมันฮาลาลอยู่แล้ว
เอา อาร้านอยู่แล้วนะ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะฮาลาลเสมอไปนะ
อ่า
กรณีของ อาหารฮาลาลเนี่ยนะฮะ จะต้องไม่มีพิษ
อ๋อค่ะ
ผักบางอย่างเนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วเรื่องของมันสำปะหลังที่มันสำปะหลังอ่อนพวกนี้นี่ฮาลาลแต่ว่ามันสำปะหลังอ่อนนี่ในทางวิทยาศาสตร์เรารู้แล้วว่ามันประกอบไปด้วยสารบางอย่างเป็นพวกสารไซยาไนด์
มี อ๋อ
ซึ่งเป็นพิษสะสมในร่างกายได้อย่างนี้เนี่ยไม่ฮาลาล
อ๋อ ไม่อาลานนะคะ
นะ
มันสำมันสำปะหลังอ่อนที่
ผักบางอย่าง
ที่มาทำเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับใช่
อ๋อเหรอคะ
คือเวลาเราทานมันสำปะหลังเนี่ยนะฮะเราจะทานมันสำปะหลังที่มันอายุมากพอสมควรแล้วแต่เวลามันอ่อนเนี่ย
อ๋อเข้าใจแล้ว
ในช่วงที่มันยังอ่อนเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเราต้องตัดหัวหัวกลอยเนี่ย หัวกลอยเนี่ยอาจารย์ต้องเอาตัด
อ่า ต้องต้องรู้วิธี
บางส่วนออกถูกไหมครับเพราะว่ามันมีสารพิษอยู่
ค่ะ
พวกนั้นเนี่ยไม่ฮาลาลสารพิษพวกนั้นต้องเอาออก
อืม
นะฮะแล้วก็ตามหลักการในอิสลามเลยก็คือคนที่จะทำอาหารพวกนี้ได้เนี่ยจะต้องเป็นผู้รู้ นะอิสลามนี่บอกไม่รู้ต้องไปถามผู้รู้
อืม ต้องผู้ต้องต้องรู้วิธีนะคะที่ไม่ให้ที่ไม่มีสารพิษหลงเหลืออยู่
นะ ดังนั้น ต้องรู้วิธี นะฮะ นะอย่างเช่น เห็ดบางอย่างเนี่ยมีสารที่ทำให้เกิดความมึนเมาความมึนเมาก็เป็นสิ่งที่ไม่ฮาลาลเราเรียกว่าฮารอม
อืม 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 อืม
นะดังนั้นนี่เราจำเป็นที่จะต้องมีความ เข้าใจ นะสิ่งที่ปนเปื้อนนายิสอาจารย์นี่
แล้ว
ทำอาหารเนี่ย
อาจจะมียีสต์ก็ได้นะอาจารย์แถวเนี้ย
อ่าฮะสิ่งสกปรกที่ในศาสนาอิสลามเราเรียกว่านายิส
ค่ะ อ๋อเหรอคะอ๋อในยีสต์
นายิสก็คือสิ่งสกปรกฮะสิ่งสกปรกนะฮะ
สิ่งสกปรก
ไม่ใช่ยีสนะอาจารย์คนละอย่าง
ไม่ใช่ยีสต์นะคะไม่ใช่ยีสต์ในยีสต์อ๋อวันนี้ได้ศัพท์หลายหลายตัวจะใน
<laughs> นายิสนายิสฮะ นะ
ในยีสต์ตอยิบ แล้วก็
อ่า
ซาลีอะ
ซาบีฮะ
ซาบีฮะใช่ไหมอาจารย์
ซาบีฮะบางคนเรียกซาเบีย ซาบีฮะซาบีฮะนี่หมายถึงการเชือดสัตว์ตามหลักการอิสลามซาบีฮะนี่มีสองความหมายอันที่หนึ่งก็คือสัตว์ที่ถูกเชือดตามหลักการอิสลาม
ค่ะ
นะเดี๋ยวผมจะไปอธิบายตอนหลังนะอีกอันหนึ่งก็คือการเชือดตามหลักการอิสลาม
ค่ะ อ่า อ่า
เราเรียกว่าซาบีฮะ
ซาบีฮะ
หรือซาซาบีฮะ
ซาบีฮะ
นะฮะ เนี่ยอันนี้นี่ เดี๋ยวเราไปคุยกันตอนที่เราไปปรุงอาหารชนิดอื่นแต่ว่า
อาหารแล้วก็ตอยิบ
ตอยิบก็คือสิ่งที่ดีสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่มีคุณภาพสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์สิ่งที่มีโภชนาการดีโอ้มีความหมายกว้างขวางเพราะนั้นเนี่ยอิสลามเวลาแนะนำไม่ใช่เฉพาะฮาลาลอย่างเดียวต้องอาหาร
อ่า ค่ะ ค่ะมีตอยิบนะคะ เพราะนั้นแกะสลักที่เป็นตอยิบอาจารย์หมายถึงว่าเราก็ต้องแยกอุปกรณ์อุปกรณ์มีด เขียง
อ่าอันนี้เป็นเรื่องความสะอาดละ
ความสะอาดถูกไหมคะเราต้องไม่ใช้รวมกันใช่ไหมคะ
นะครับอย่างเช่นอาจารย์เนี่ย อาจารย์เวลาปลอกอ่าปอกผลไม้เนี่ยนะครับมีดอันนี้อาจารย์ไปหั่นสุกรมาหั่นหมูมา
อ่า
ไม่ได้อาจารย์ต้องไปล้างอย่างถูกต้องนะครับนะอาจารย์ทำการ สลักผลไม้ทีหนึ่งไปหั่นเนื้อทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เนื้อถ้าเป็นเนื้อที่ฮาลาลก็ไม่เป็นไรถ้าอาจารย์ไปหั่นหมูอย่างเนี้ย
มันก็ไม่อ่านะคะ
ไม่ได้มันก็มาเข้ามาปนเปื้อนละพอเข้ามาปนเปื้อนแล้วโดย โดยที่เราสังเกตเนี่ยจะเห็นได้ว่าอาจารย์ในช่วงนี้นี่พอในระหว่างที่การเตรียมการล้างอะไรต่ออะไรเนี่ยอาจารย์ล้างไปเสร็จเรียบร้อยละหนเดียวไม่ได้มาล้างอีก
ค่ะ ค่ะ
นะ
ก็ไม่ต่อยิบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรจะให้มีการปนเปื้อนสิ่งที่ฮารอม
อ่า
นะไม่ควรจะให้มีการปนเปื้อนสิ่งที่ฮารอมอาจารย์ครับไอ้ที่เราทำนี่ก็คือรูปนี้ถูกไหม
อารมณ์
ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราได้สาธิตมามากพอละ
ค่ะ
นะฮะต่อไป
อืม
อยากจะให้ทางผู้ชมเนี่ย ได้ฝึก นะเผื่อว่า จะได้ลองทำกันบ้างอันนี้เป็นงานที่อาจารย์บอกว่าเริ่มต้น่
ใช
ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้ ผู้ชมเนี่ยได้ไปลองฝึก
ค่ะ
มือนะครับในการที่จะทำ
เดี๋ยวอาจารย์สาธิตเลยกันนะ
ค่ะ
เชิญเลยครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวจะเริ่มที่เป็นใบก่อนนะคะ
อ่าฮะ
ใบนี้เราสามารถที่จะ จัดในสำรับเครื่องจิ้มได้เลยนะคะ
อ๋อใช่ใช่เชิญเลยครับอาจารย์ครับ
ใส่ถาดนี่ไปเลย
นะก็เอาหัวออกก่อน
ในนี้ก็ค่ะผ่าครึ่งนะคะ
นะฮะแล้วก็ผ่าครึ่ง
ค่ะ
นะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า
พวกนี้เป็นพวกแตงกวาใหญ่
อันนี้เป็นแตงร้าน
ไอ้แต่งร้าน
แตงร้าน
ค่ะค่ะ
นะ
เราจะดีไซน์แบบไหนก็ได้ถ้าเป็นใบตรงเราก็
ครับครับ
เกลาเป็นตรงๆไปเลย ถ้าเราอยากได้ใบเฉียงเราก็เฉียงมาทางนี้ก็ได้
ครับ อ๋อโอเค อ่า ก็ดูไอ้ส่วนที่ตัดออกไปนี่ก็ยังทานได้อยู่
ได้อยู่ค่ะ
นะฮะไม่ได้เอาไปทิ้ง
ค่ะ
เอาไปทำส้มตำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะหรือไม่เราจะไปเอาไปดองก็ได้นะคะเป็นผักดอง
อืม อืม อ่า
ก็ ตัดเม็ดออกนะคะเพราะว่าเม็ดจะมีน้ำมากนะคะ
เอาเม็ดออก ครับ
เวลาที่เราเอาไปจัดลงสำรับนะคะน้ำก็จะไหลออกมานะคะ
อ๋อ ครับ
ไปเปื้อนกับผักตัวอื่น หรือไม่ก็ ในสำรับมันอาจจะมีเครื่องแนมอย่างอื่น เช่นปลาฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ปลาเรานี่ไม่กรอบนะคะ
ครับ อืม ฮะ อันนี้ก็จะต้องจัดให้เป็นรูปโค้งเหมือนอย่างกับใบไม้อย่างที่เราต้องการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ อ่า
ใบโพได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อืม แล้วแต่รูปทรงใบไม้
ค่ะ
ดูเวลาอาจารย์ทำนี่ดูเหมือนง่ายนะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อ
อืมนะคะเราก็จะได้
ฉะนั้นอันนี้ก็เป็น ทรงของใบไม้ละ
ค่ะ
นะตอนนี้ก็จะลงไปสู่รายละเอียด
ค่ะ
นะครับอาจารย์ก็จะใช้มีดคนละแบบ
ใช้มีดตัวเดิม
ใช่ไหมฮะ
ก็ใช้มีดแกะสลักอัน
มีดแกะตัวเดิม
อ๋อ
เดิม
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็
เพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยอาจารย์จะใช้มีด
ทีนี้
ใช้มีดปอกค่ะเกลาให้มันเป็นทรงก่อนนะคะ
ปอก อ่า ครับ
อ่า
ก็จะใช้มีด
แล้วก็
เราอยากได้ มันพิ้วแค่ไหนแล้วก็วาดไปนะคะ
เอ่อ ครับ
มองเห็นไหมคะอาจารย์
เห็นค่ะอืม
อืมอืม
ต้องมีเทคนิคในการมองนะ
อืม
ถ้าเรามองไม่เห็นเราต้อง
แยกออกมานิดนึง
กับแยกให้มันออกมาให้เราเห็น
ค่ะ
อ๋ออ่าครับ
กลีบ
บางทีกรีดไปแล้วไม่รู้ว่ากรีดไปตรงไหน
ใช่ค่ะ
ใช่
นะฮะมองไม่เห็น
ค่ะ
นะ
นะคะแล้วก็
อันนี้ก็ ตัดออก
ค่ะ
อ๋อก็จะเป็นลายลักษณะแบบนี้
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเป็นลายลักษณะแบบนี้ตัดออกมาให้
แล้วก็ ให้เห็นแกนกลางเด่นชัดขึ้นนะคะ
นะฮะ
แกะสลักก็คือแกะ
ให้เป็นสองด้านนะนะ
ค่ะ
สลักก็เหมือนกับว่าเอาส่วนที่ไม่ต้องการออก
เป็นสองด้าน ครับ อ่าให้เห็นลาย
ค่ะ
ค่ะให้เห็นลาย
ให้เห็นเป็นลายออกมา
นะคะ
อ่า
แต่ข้อดีของแตงร้านก็มีสองสีใช่ไหม
ค่ะ
อืมอืม
อ่าสีเขียวกับสีขาว
สีเขียว
อย่างแครอทมีสีเดียว
ก็เซาะร่องค่ะ
อ่า อ่าพวกนี้นี่ก็จะให้สารที่เราเรียกกันว่าไฟโตนิวเทรียน
อ่า
ที่แตกต่างกัน สารไฟโตนิวเทรียนเนี่ยอย่างเช่นในแตงกวานี่ก็จะมีอยู่หลายตัวมีเป็นร้อยตัวเลยนะในแครอทเนี่ย
สี
ในแครอทหนึ่ง หนึ่ง
สีส้มเนี่ยนะคะ
ผลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นะครับ มีสารที่เราเรียกกันไฟโตนิวเทรียนเป็นสารผักบางคนเรียกสารผัก
ค่ะ อื ม
ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนี่อยู่ สี่พัน ชนิด
อืม
สี่พัน ชนิดในผัก อย่างแครอทเนี่ยนะฮะ
อ
นะมีอืยู่ตั้ง
ม
สี่พัน กว่าชนิด นะผักบางอย่างเนี่ย เอ่อก็จะมีอยู่เป็นร้อยชนิดอย่างแตงกวานี่อาจจะมีเป็นร้อยชนิดนะซึ่งเรารู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างรู้จักชื่อบ้างไม่รู้จักชื่อบ้าง นะครับอาจารย์ทำ
เอาโชว์ใบ
ออกมาละเห็น
อ่า
ค่ะ
นะฮะ
อันนี้
อัน
แล้ว
เป็น
นั้นเนี่ย
ทำหยักใบนะ
หยักกลาง แล้วก็เดี๋ยวเราทำหยักริมนอกนะคะ
ทำหยักใบ
อ๋อทำหยักใบด้านนอก
ค่ะ
ค่ะ
อีก
อ่าตรงนี้เรียกว่ากลาง
ค่ะ
นะครับ
ใบนี่ก้านใบอ่ะ
อ่า ครับ
แล้วเดี๋ยวหยักใบ
นะ อ่า อันนี้ก็
ไม่ถึงหนึ่งนาทีมั้งอาจารย์ใบนะ
ถ้าสมมุติว่ามีความเชี่ยวชาญมากๆนะ
ค่ะ
นะฮะเราก็จะสามารถที่จะ ทำผักผลไม้ออกมาได้สวยงาม นะฮะ
อาจารย์วันเราก็สมมติเราทานข้าวหนึ่งจานเราก็ทานใบแตงกวาสักสองใบแครอทหนึ่งดอกดีไหมคะ
ครับ นะฮะ ครับ ครับฮะอันนี้เราก็คงจะ ใช้เวลาพอสมควรละ นะฮะเดี๋ยวเราถ้าเสร็จอันนี้แล้วนี่นะครับ ก็อยากจะให้ดูวิธีการจัดจานสักนิดหนึ่งครับเราใช้เวลากันไปพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกครั้งหนึ่งมาดูการจัดจานมาลองชิมกันนะฮะจะได้เห็นนะครับว่าอาหารที่เราเห็นสวยงามนั้นเนี่ยจริงๆรสชาติเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรากลับมาที่ครัวอีกครั้งนะครับตอนนี้นี่เราจะเข้าไปสู่รายการฮาลาลชวนชิม
อืม
อาหารที่เราเห็นกันไปสวยงามชดช้อย จะอร่อยไหมเดี๋ยวเรามาดูนะครับเริ่มกันด้วยการจัดจานอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ
การ
จัดจาน
ใช่ค่ะอันนี้จะ
ถูกไหมครับ
อ่า
เป็นการจัดผลไม้นะคะสำหรับเสิร์ฟเป็น
สำหรับเสิร์ฟแขก
อ่าครับผม
ชิ้นๆนะคะ เวลาที่เรามีงานเลี้ยงนะคะวิธีการหรือ การเริ่มต้นนี้นะคะ เราต้องเลือกผลไม้ที่ สุกแล้วนะคะ มีรสชาติหวานนะคะ
โอ้ฮะฮะ
และเวลาที่เราทำเนี่ยเราต้อง
ครับ
หั่นชิ้นขนาดพอคำนะคะ
พอคำ
เวลาที่เราเอาเข้าปากมันจะได้สะดวกนะคะ
อ่า ครับครับ ครับ อ่า
งั้นเดี๋ยว
อืม
เชิญอาจารย์ชิมไหมคะ
ก็
จะลองชิมดูไหมคะ
อันนี้เราจะลองอาจารย์จะลองหั่นดูไม่ต้องแล้วนะเพราะว่าเราก็ทำกันมา
อ๋อค่ะ
หรือ
มากพอสมควรละ
เยอะแล้ว ค่ะ
นะฮะอันนี้ผมก็อยากจะลองชิม ขอชิ้นเล็กก่อนนะฮะ
ค่ะ
หวานฮะ
หวานหอมชื่นใจไหมอาจารย์
หวาน นะครับจริงๆแล้วเนี่ย
อาจารย์อย่าลืมดูลวดลายนะคะ
แคน แคนตาลูปนี่มี
ค่ะ
กลิ่นอยู่แล้วนะครับกลิ่นของแคนตาลูปนะฮะซึ่งมี
ค่ะค่ะ
สารบางตัวเนี่ยที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
อย่างที่เห็นนะฮะ ในที่สุดแล้วเนี่ยอาหาร
อืม
หนึ่งจานก็คือจานผักผลไม้ซึ่ง วันนี้นี่ทางกระทรวงสาธารณสุขกรมอนามัยเนี่ยแนะนำว่าในจานอาหารนี่นะครับนอกเหนือจากจะมีข้าวมีเนื้อ
อืม ใช
แล้วเนี่ยครึ่งหนึ่ง
่
ทางฮาร์วาร์ดก็แนะนำเลยนะครึ่งหนึ่งเนี่ย
ต้องเป็นอาหาร
จะต้องเป็นผักผลไม้
อืม
นะฮะ อ่าอันเนี้ยเพื่อที่จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีแต่ว่าในเรื่องโภชนาการมันก็เรื่องหนึ่งอ่ะ แต่ว่าในเรื่องของความสวยงามเรื่องของความเป็นศิลปะ
ค่ะ อาหารตา อาหารตา
เรื่องของการเป็นอาหารตาอาหารใจ
ค่ะค่ะ
นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะคิดดูนะครับท่านผู้ชมถ้าเราได้นำเสิร์ฟอาหารหนึ่งจานมีการแกะสลักลวดลายสีสันสวยงาม นะ นอกเหนือจากในเรื่องของการเป็นการให้คุณค่าทางโภชนาการแล้วนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่เรามักจะมองข้าม
ค่ะ
นะสิ่งหนึ่งที่เรามักจะละเลยก็คือเรื่องของคุณค่าในเชิงจิตใจ
อืม ค่ะค่ะใช่ใช่
นะอิสลามเนี่ย เรื่องของฮาลาลนั้นเป็นเรื่องของคุณค่าเชิงจิตใจเราเรียก spiritual
อืมอื
safety uh, spiritual value นะครับในเรื่องของอาหารไทยก็เป็นเช่นเดียวกัน
ม อืม ก็ค่ะ
นะคุณค่าทางจิตใจเนี่ย จะทำให้หลายคนนี่ให้ความสนใจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่านี่คืออีกส่วนหนึ่งของคุณค่าของความเป็นไทย
งานแกะสลัก
นะที่อยากจะนำมาแนะนำนะฮะและในความเป็นไทยนั้นเนี่ยสามารถที่จะทำให้เป็นฮาลาลได้อยากให้พวกเราเนี่ยได้มีความเข้าใจฮาลาลนั้นเป็นทุกเรื่องฮาลาลนั้นเป็นวิถีชีวิต
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ฮาลาลนั้นเป็นเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องของคุณค่า นะวันนี้เนี่ยฝรั่งเขารู้จัก spiritual safety
อ่า
uh, spiritual value และก็ฮาลาลนั้นเป็นสิ่งที่
ค่ะ
ให้มูลค่าเพิ่ม ให้กับเรื่องของคุณค่าทางโภชนาการและก็คุณค่าทางเรื่องของคุณค่าทางอาหาร
ค่ะ ทางอาหาร
นะครับก็อยากจะแนะนำให้พวกเราได้รู้จักเรื่องของฮาลาลมากขึ้นนะครับวันนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับก็อยากจะ พบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะในคราวหน้า ผมแล้วก็ทางทีมงานนะฮะ ทั้งอาจารย์ชายานิตและอาจารย์วรพร
ค่ะ
ก็จะขอลาพวกเราไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์